อันยองอันยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันต่อกับงานเทศกาลโคมไฟนะคะ วันนี้ก็จะเป็น quest นะคะของคำขอชาวเมืองในเทศกาลนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่ม quest กันนะคะนะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้านะพูดชื่อตัวละครออกเสียงภาษาอังกฤษหรือออกเสียงภาษาไทยตรงไหนผิดก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับ quest วันนี้นะคะคำขอก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวล่ะ ณ จุดที่แสงไฟสลัวนะคะ ในขณะที่ผู้คนต่างพากันแง้มหน้าต่างมองดูท้องฟ้า ยามค่ำคืนอันงดงามที่เต็มไปด้วยโคมเสียวอยู่แต่ฮงฮงยูแห่งกองทหารนะคะ กับต้องมาปวดหัว อะไรอีกละ มีเรื่องมีราวตลอดนะคะ ชาวเมืองนี้ไม่เคยจะอยู่กันเป็นสุขเลย คนนี้อ๋อเหรอฮงฮงยูฮงฮองยุ นี่ฉัน <coughs> นี่ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง โอ๊ยทำไมหรอ เราอาจจะไม่เข้าใจนะอ่ะนะเออเธออาจจะไม่เข้าใจนะนักเดินทาง คือโคมเสียวที่ปล่อยกันในแต่ละปีเนี่ย ทั้งหมดก็จะถูกเก็บกลับคืนมาน่ะ ถึงแม้ว่าโคมเสียวจะดูสวยเวลาที่ลอยขึ้น แต่หลังจากที่ลอยขึ้นไปแล้ว ตาม เอ่อ ที่ตามมาก็มีแต่ปัญหาเต็มไปหมด บางลูกทำขึ้นมาไม่ค่อยดี บินไปก็ไม่ถึงไหนก็ขาดซะแล้ว แต่สุดท้ายก็หล่นแต่หินอันนี้ลอยไปทั่ว โดย อ่า โคมบางลูกก็ถูกพัดลม แล้วก็พัดลมน่ะ ถูกลมพัด โหยมุก แล้วก็ไปติดอยู่ที่ตามมุมซอกต่างๆ แบบนี้แล้วก็ประการแรกคืออันตรายด้านความปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ประการที่สองคือผลของกระทบของภาพลักษณ์ของเมือง ดังนั้นทางฝ่ายกิจการทั่วไปจึงมักจะมอบหมายให้คนมาจัดการโคมไฟเหล่านี้ทั้งหมด อืม แต่ก็อย่างที่เห็น ปีนี้ถึง อ่า ก็ถึงตาของฉันบ้างอย่างนี้ล่ะ อ๋อ ถึงคิวของตัวเองนะคะ แต่จำนวนโคมที่ถูกปล่อยออกมานะ มีจำนวนมากมายมหาศาล ขืนปล่อยไว้แบบนี้ถึงวันสุดท้ายของเทศกาลแล้วก็ แบบนั้นฉันก็ได้ยุ่งตายแน่ๆ เพราะงั้นก็เลยอยากจะ อ่า ทำได้แค่คอยเก็บโคมที่ติดตามที่ต่างๆ และโคมที่เสียโดยทันที แต่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ฉันคนเดียวคงไม่มีทางทำทันแน่นอน นักเดินทางถ้าเธอโอเคแล้วก็ช่วยไปดูตามจุดต่างๆเหล่านี้ว่ามีโคมที่ต้องเก็บหรือเปล่า ได้ไหม อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะ แต่ว่างานใหญ่เทศกาลใหญ่แบบนี้เขาให้คุณมาทำคนเดียวเหรอคะ ก็แรงเหมือนกันนะ ฉันจัดการสำ อ่า ทำสัญลักษณ์ตามจุดต่างๆบนแผนที่ให้แล้ว ช่วยฉันทีนะ please please อืม งานก็ใหญ่ทหารก็เยอะนะคะ ทำไมใช้คนคนเดียวเก็บโคมไม่เข้าใจเลยจริงๆ โอเคค่ะ แล้วก็ต้องไปเก็บให้พี่เขานะคะ พี่เขาวานมาสักที อืม ชีวิตนี่เนาะ อ่ะ ตรงนั้นไงค้างอยู่ตรงนั้นอันนึง อ่ะ เป็นที่พูดจริงด้วยคมได้ปล่อย อ่า ตกตามจุดแปลกๆนะคะ โอ้ เมื่อกี้อ่านไม่ทันขออภัยด้วยนะคะ มัวตกใจอยู่ว่า monster หายไปไหนหมด นี่นางเคลียร์ monster ออกให้เราเลยเหรอ โอ้ ดีเนาะทุกคน เลิศเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นไปเก็บก่อนนะคะทุกคน นั้นเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงเนาะ โอ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาถึงแล้วนะคะ เก็บ เก็บ เก็บยังไง อ่า เรียบร้อยหนึ่งโคม มีกี่โคมกันนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะ อันนี้จุดที่สองนะคะทุกคน อุ๊ย อีพวกอีชูกำลังระบำอยู่เลยนะคะทุกคน มาเต้นอะไรกันตรงนี้คะ นี่มันอะไรกันนะ พวกอีชูเองก็สนใจโคมเสี่ยวเหมือนกันเหรอเนี่ย อ่าไม่ทันอีกละ เร็วมากทุกคน ปัดมันตกไปได้ไหม อูนะอูจู ปัง แรงมาก monster พวกนี้ไม่ drop ของนะทุกคน โอ้ย ทำไมไม่ drop เศษให้หนูล่ะคะ นี่นะคะ จุดที่สามตรงนี้มีอาเอชูล้อม ล้อมไปหมดนะคะ โอเค อ่ะ เจอนกฟีนิกซ์ฉันไปหน่อย นี่แน่ อุ้ยแตก แตกหมดเลยเหรอ แรงเวอร์ อืม พลังของพี่ดีลุก โอเคค่ะ โอเค เก็บก่อน อ้าว เก็บไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ โอ้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ โอ๊ย มาทำอะไรคะ ฉัน เออ คืออย่างนี้นะ อาจารย์บอกว่าเขาเพิ่งจะสำเร็จวิชาการเตะรูปแบบใหม่ และมันสุดยอดมากๆเลย เขาบอกว่า เออ เขาบอกว่าใจของฉันไม่แน่วแน่พอ วิชาขั้นพื้นฐานก็ยังไม่เอาไหน ก็เลยไม่ยอมถ่ายทอดวิชาให้แก่ฉัน แต่ฉันคิดว่า อ๋อ นี่ก็ช่วงเทศกาลพอดี ฉันก็เลยจะให้คมเสี่ยวแก่อาจารย์เพื่อแสดงความจริงใจ บางทีเขาอาจจะเต็มที่ที่จะสอน เมื่อเขาอารมณ์ดีก็ได้นะ แต่ฉันหาหินไอตัวนั้นที่มันลอยๆ ก็หาไม่เจอ แล้วก็ไปเห็นโคมเสี่ยวลูกนึงคาอยู่ตรงนั้น ก็เลยอยากจะเก็บอ่าหินของมันไว้ สุดท้ายก็อย่างที่เห็น เฮ้อ ช่างมันเถอะโคมเสี่ยวน่ะ เธอรับไปเถอะ โดนม่อนเล่นงานซะขนาดนี้ พื้นฐานวิชาของฉันยังไม่เอาไหนจริงๆนั่นแหละ อืม แค่นี้เหรอ นี่คือ side quest ที่แทรกมาเหรอ โอ้ ก็นึกว่าจะมีอะไรเนาะที่แท้ก็มาจะมาเอาหิน โอเค หมดแล้วเหรอ หมดแล้วก็กลับไปรายงานค่ะ เป็นยังไงบ้าง เออ ทำเสียงไม่ต้องทำเสียงผู้ชาย เป็นยังไงบ้าง สถานที่เหล่านั้นมีโคมให้เก็บบ้างหรือเปล่า อ๋อ ได้มาสามลูกอะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ โคมที่ต้องเก็บในสถานที่เหล่านั้น มันยุ่งยากมากเลย ฉันเหนื่อยแทบตายแน่กว่าจะเก็บได้แต่ละครั้ง เธอได้ช่วย ฉันก็เลยผ่อนคลายขึ้นมาบ้าง จริงๆสิ อ่า จริงสิ นี่คือของตอบแทน ขอบคุณมากๆเลยนะ อืม แค่นี้เหรอ ถ้ารู้สึกว่าเฟสสองทำไม quest มันสั้นจัง รู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็สั้นนะ เออดี ประหยัดเวลานะคะทุกคน ประหยัดได้ดีเลยล่ะ <laughs> โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ อ่า คลิปนี้ เออ quest นี้เนาะ ไปตามเก็บเนาะ โคมไฟที่กระจัดกระจาย แต่ side quest เมื่อกี้คืออะไรอะ มาหาหินแค่นี้เหรอ คือแค่แค่จะให้แค่นี้ก็คือเอามาทำให้เสียเวลาในการเก็บนะคะ พูดตรงๆ เอา พูดอย่างนี้เลยนะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กับช่อง AjumMas Channel ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ติดตามทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ AjumMas Channel ใน Facebook ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากติชมหรือคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง